นอนทะ แม่ยาใส่แพ้ให้ไหม เอาไหม นายดูสิแพ้ให้อย่าง ข้าบวมเริ่มเลยเนี่ย ไอ้ขาวมานี่เร็ว ขาว มา เอาแม่ไปแล้ว นอนซะเลยข้าเจ็บมาอย่าไปยุ่งกับพวกมันนะมันกัดเอานะ รู้ไหม มันจะกัดเอา นอนไปเลย แม่ไปแล้ว ไอ้ข้ามานอนเลย มานอนที่จ้อยนี่เลย แม่จะตีพวกนั้น นอนเลยนะไม่ต้องลุกไปไหนนะจ้อย ดื้อนักมึงอะพ่อมาละ ยิ่งนะ แดดร้อนมาก